สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและคนไทยในต่างประเทศนะคะ มื้อนี้สาวมาลีขาเลาะสิพามากิน อันตำส้มรอบดึกค่ะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งกับอันหมูกรอบค่ะพี่น้อง หมูก็กลายเป็นบ่กรอบแล้วค่ะพี่น้องซื้อไว้แต่ตอนกลางเว็นค่ะ ตอนเว็นพอดีบ่มีเวลากินค่ะพี่น้องเอ๋ยเฮ็ดงาน ก็เลยกำลังสิมากินนะคะพี่น้องเอ๋ย นี่รอบดึกนะคะพี่น้อง กินตำบักหุ่งกับอัน หมูกรอบค่ะพี่น้อง บ่แม่นรอบดึกบ่แม่นอันนี่นะคะพี่น้องซื้อแต่เว็นแล้วค่ะพี่น้องบ่มีเวลากิน คาแต่เฮ็ดนวดค่ะพี่น้องแขกหลาย เลยบ่มีเวลาสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเลยบ่มีเวลากินนะคะพี่น้องค่ะ พอดีดึกแล้วก็เลยมาเฮ็ดกินนะคะพอดีเลิกงานแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันนะคะ กลายเป็นหมูบ่กรอบแล้วค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย โลภมากซื้อมาหลายซื่อๆค่ะพี่น้องเอ้ย กินบ่เบิด เอาไว้นี่ก่อน อยากกินตอนนี้นะ บ่กลายเป็นหมูบ่กรอบแล้วค่ะพี่น้อง พอดีสาวมาลีซื้อใบตะเวนหมดแล้วค่ะพี่น้องว่าสิมาเฮ็ดกินน่ะบ่ได้มาเฮ็ด นี่หมู กลายเป็นหมูเหนียวไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอามากินกับตำบักหุ่งค่ะพอดี เอาสิ แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง รอบดึกนะคะ มาค่ะพี่น้องมา กินรอบดึก โอ้เพิ่นเอาไว้ไสเนาะเอาไว้นี่แล้วเนาะ นี่นะชิมมันก่อน เหนียวเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ตัวไม่ออกก่อน มันมีรสจริงค่ะน้อง แต่ว่าเด็กก็อยากกินอย่างนั้น แบบมันก็ค่ะ ดีดาไม่ได้ไปเห็นผักกาดขาวกันเนาะ ผักกาดขาวคนน้องก่อน ไปแล้ว หมูบ่กรอบแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยกลายเป็นหมูเหนียวอ่ะ จับแล้ว เจ้าของก่อน สู้หมึกบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง หมูแซ่บกว่า มาลีก็เอามาแช่น้ำเกลืออยู่นะคะพี่น้อง ผักกาด หนัง ถ้าซื้อมาใหม่กรอบอยู่ค่ะพี่น้อง แต่นี่ก็แซ่บอยู่ บ่ค่อยเค็มค่ะ ว่าเฮ้ย ก็เรียก กินตอนดึกก็ได้ แซ่บคือเก่า แบบ หนังเหนียวแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเนื้อเปื่อยดีค่ะพี่น้อง แล้วก็จะเปื่อยดี กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเสีย แต่ซื้อโลของโลเพิ่นก็ขายถูกนะคะพี่น้อง ตำบักหุ่งนี่โอเคอยู่ กินยามใดแซ่บยามนั้นค่ะพี่น้อง ตอนนี้สถานการณ์ฮ่องกงก็ดีขึ้นนะคะพี่น้อง แขกก็พอได้เฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเทศกาลกินจ๋งค่ะพี่น้อง กินข้าวต้มค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นวันกินข้าวต้มขนมจั่งซี้นะคะพี่น้อง สาวมาลีก็บ่เข้าใจเว้าคือกันนะคะ ว่าเพิ่นเว้าว่าไง คนจีนเพิ่นว่าเป็นวันกินข้าวต้มบ้านเพิ่นน่ะ คือว่าเทศกาลบ้านเพิ่นค่ะ มื้อนี้ก็พากันเว้ากันนะคะพี่น้องว่า โอ้ มื้อนี้อันบ้านเพิ่นอันกินข้าวต้มขนม เพิ่นมีเทศกาลอันวันหยุดของเพิ่น คือสิบ่มีแขกมาดอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเบิดมื้อบ่ได้เซาค่ะพี่น้องเอ้ย มีแขกหลาย ว่าสิมากินให้พี่น้องเบิ่งแต่เว็นๆ ก็บ่ได้กินล่ะค่ะพี่น้อง แขกหลายบ่ได้เซาค่ะ เฮ็ดจนดึกค่ะ อันนี้รอบดึกค่ะพี่น้องมากิน จ้ะ เข้าค่ะ สดน้ำ กินบ่เบิดดอกค่ะพี่น้องเอ้ย มากินบ่เบิดก็ห่อข้าวไปกินที่ทำงานกันเนาะ ข้าวเสียจ้ะ พี่น้อง สาวมาลีขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยและคนไทยต่างประเทศนะคะ ที่เบิ่งคลิปสาวมาลีนะคะพี่น้อง แล้วจั่งใดสาวมาลีขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะ กำลังแรงใจนะคะพี่น้อง คนไทยอยู่ในต่างประเทศและคนอยู่ในเมืองไทยนะคะ พี่น้องที่ติดตามสาวมาลีค่ะ จั่งใดคลิปนี้สาวมาลีขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าสาวมาลีสิพากินหยัง พาไปเลาะไสนะคะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ